สวัสดีครับถิ่นอีสานบ้านหนองครกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อมาพอกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้กับถิ่นอีสานบ้านหนองครก มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพามากินตำกล้วยพี่น้อง กินตำกล้วยพี่น้องตำกล้วยตัวนี้นี่พี่น้อง กินกับใบมะฮุงมื้อนี้ ใบมะฮุงพี่น้อง นี่ละ มีผักเสริมแหน่จักหน่อยคือกะหล่ำแล้วก็ หมักถั่วพูแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมา กินกับใบมะฮุงพี่น้องมื้อนี้ มามาพี่น้องมา ในเวลาแสบกันแล้ว โอ้ ใบมะฮุง โอ้ อืม <coughs> ขนาดว่าตำใส่ของสมเลยพี่น้อง ใส่ของสมหลายแล้ว ยังสิไออยู่ อืม สูตรดังเดิมบ้านนอกเข้าพี่น้อง อืม ต้องใส่มะเขือคืน ต้องใส่หมกม่วง ต้องใส่หมกย่อมพี่น้อง อืมน้ำก็หยดติ้งติ้ง <laughs> โอ้ยปานนี้ยังสิไออยู่พี่น้องโอ้ อืม อืม กาดมัน มันอาจสิขมสิฝาดจังนะจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันก็เป็นยา คันไปหลอกออกอะ ล้างยางมันออกดีก็นะพี่น้องเด้อมันกินไปแล้วมันคัน <laughs> อืมเจ้า กินกับใบบักฮุ่งพี่น้อง อืม เทใส่หลาย <laughs> เทเบิ่งก็เบิ่งกำลังแขวนำเลยพี่น้องเด้อ อืม ใส่ใบบักหุ่งพี่น้อง อืม ตัวผู้เสริมพี่น้อง คุยมาเลย นี่ตำกล้วยเลยพี่น้อง <coughs> บักม่วงก็ใส่ บักย่อมก็ใส่พี่น้องยังสิไออยู่ อืม อืมน้องใบบักหุ่ง คันไหนใบอ่อนไม่แห้งดีเด้อพี่น้องเด้อ ใบแก่หลายกับบ่ไหว อืม โอ้แซ่บดีพี่น้องแซ่บดี เขาทามันนี่เขาทา อืม อืม ตัววัวแก้มพี่น้อง กินจั่งซี้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อาหารบ้านเฮาเนาะ อืม โอ้ น้ำย่อยปกๆเลย อืม แซ่บพี่น้อง กินคำไหนแซ่บคำนั้น เขาถามว่ากินบ่ขมบ่นะ <coughs> ห้องอย่าไปแก่ไม่แห้งเนาะเอาไปแก่อ่อนพอดีพี่น้อง เอาไปอ่อนมันพี่น้อง เอาไปอ่อนแล้วก้านมันแห้งแสบเลยพี่น้องเด้อลอกออกแล้วโอ้ยยำก้านมันแสบข้าง อืม อืมพี่น้อง หมุนไว้ <laughs> นี่ละของแสบบ้านเฮา ตักใส่พี่น้องบาทเนี่ย นี่ ม้วนเข้าไปพี่น้องบาทเนี่ย อืม โอ้ยกินคำใหญ่หลายพี่น้อง <laughs> กลืนยาก โอ้แสบสุดยอดพี่น้องเลยนะ ตำกล้วยนี่ต้องใส่ของสมอะไรพี่น้องจังบ่ไอ คันบ่พอสมนี่โอ้ยไอดีขนาด ผมว่าไปกินดอก <coughs> นะ อืม อืมงอม ห่อใส่ใบบักฮุง อืม แซ่บดีพี่น้องเอ้ย อืม กินกับหมักตัวผู้ก็แซ่บพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บดีมั้ยเนี่ย โอ้เนาะครับมื้อนี้โอ้แซ่บดี ตำกล้วย กินกับใบมะฮุงพี่น้อง โอ้ยเผ็ดบ่หยาบพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นถิ่นอีสานบ้านหนองครกก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ